มีใครชอบกินหมูสามชั้นแบบเจบ้างคะ ยิ่งเอาไปทอดกรอบๆแล้วกินกับข้าวเหนียวนะ ฟินเลย ชีวิตติดครัววันนี้เจก็จะมาแจกสูตรเมนูสามชั้นทอดเบรคแตก หมูสามชั้นทอดน้ำปลาหอมๆ กรอบนอกนุ่มใน กินกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ รับรองว่าไม่มีใครอดใจไหวแน่นอนค่ะ ตามเจมาจดสูตรเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกนำหมูสามชั้นชิ้นยาวๆมาหั่นแบ่งเป็นสองท่อน ให้มีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป เวลานำไปทอดจะได้สุกทั่วพร้อมกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาหมักเนื้อหมูกันค่ะ หมักด้วยพริกไทยป่น น้ำตาลทราย และน้ำปลา จากนั้นใช้มือขยำคลุกเคล้าจนทั่ว จากนั้นตามด้วยแป้งทอดกรอบ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็หมักทิ้งไว้เลยค่ะ ตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะเลยค่ะ หรือจะเทลงไปหนึ่งขวดแบบจุกๆ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน แล้วก็ค่อยๆนำหมูสามชั้นที่หมักเตรียมไว้ลงไปในกระทะทีละชิ้น คอยพลิกกลับด้านด้วยนะคะ หมูจะได้สุกทั่วทั้งสองด้าน ทอดทิ้งไว้จนหมูสุกและมีสีเหลืองทองกรอบน่ากินมาก เมื่อหมูสุกแล้วก็ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อน หมูเริ่มหายร้อนแล้วก็นำมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ สูตรเจนี่บอกได้เลยว่าเราจะได้หมูกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลย น่ากินมาก แป้งบางกรอบเนื้อแน่นสุดๆ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ อันดับแรกปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว แล้วเติมความแซ่บด้วยพริกป่น คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ใส่ผักชีฝรั่งซอยและหอมแดงซอยลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้เราก็ได้น้ำจิ้มสุดแซ่บแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู สามชั้นทอดเบรคแตก หมูสามชั้นทอดกรอบๆหอมๆ เนื้อสามชั้นฉ่ำๆ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ